เปิดบ้านเกิด นุ่นวรนุชสมัยก่อนเข้าวงการ เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวที่อยู่วงการมานาน อย่างนุ่นวรนุช มีชื่อเล่นว่านุ่น เป็นนักแสดงชาวไทย เป็นลูกสาวของปรีชาวงศ์สวรรค์กับระเบียบวงศ์สวรรค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน จบการศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ และศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะวิทยาการจัดการนิเทศศาสตร์ งานนี้เรียกได้ว่าคงแทบไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวที่มากความสามารถอย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี หวานใจของต๊อดปิติ ซึ่งนุ่นวรนุชนั้นบ้านอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพ วันนี้สาวนุ่นเลยพอมีเวลาปลีกตัวจากคิวงานที่แน่นเอียด พาไปเที่ยวบ้านเกิดเมืองส้มโอกัน ซึ่งนุ่นนั้นเกิดที่นครปฐม อยู่ในตัวจังหวัด ส่วนบ้านที่นุ่นอยู่อยู่ที่นครชัยศรี เลยออกมาจากตัวเมืองหน่อยนึง ในวัยเด็กพ่อแม่นุ่นไม่ค่อยได้พาออกจากบ้านสักเท่าไหร่ เนื่องจากไม่มีโอกาสได้ไปนั่งเล่นกับเพื่อนๆข้างบ้าน หรือออกไปขี่จักรยานนอกบ้าน เพราะพ่อแม่ค่อนข้างจะห่วงลูกกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ เราห้าพี่น้องเลยจะเล่นกันอยู่แต่ในบ้านมากกว่า เพราะเป็นห่วงลูกสาว คุณพ่อเลยต้องพาลูกสาวไปเอง ที่หนึ่งที่พ่อพาไปบ่อยๆในตอนนุ่นเด็กๆ คือวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร และวัดพระประโทนเจดีย์ ทั้งสองวัดมีเจดีย์ขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ เป็นแหล่งโบราณสถานที่มีผู้คนมาสักการะเยอะ ครอบครัวเราจะพากันไปไหว้พระทำบุญ ของที่นำไปไหว้พระร่วง โรจนฤทธิ์ นุ่นจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ นุ่นจะได้ไปที่องค์พระปฐมเจดีย์บ่อย เพราะอยู่ใกล้ตลาด เวลาที่แม่ไปจ่ายตลาดพ่อก็จะพาเราห้าพี่น้องไปเดินเล่น ที่ทางเดินรอบพระองค์ ไปวิ่งเล่นกันที่บริเวณสวนรอบข้าง จะชอบชวนกันโยนตัง โยนเหรียญลงสระน้ำ ส่วนคำอธิษฐานในตอนเด็ก เท่าที่จำได้ก็จะเป็นการขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ และย้อนความหลังในวัยเรียนกันบ้าง ตอนเรียนระดับประถมนุ่นเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดชอนุสรณ์ พอมัธยมศึกษานุ่นเข้ากรุงเทพ มาเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ แบบเช้าไปเย็นกลับ นั่งรถคุณลุงมา นุ่นเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก หกปีที่อยู่ส่วนมากนุ่นจะเลิกเรียน ห้าโมงเย็น ซึ่งจะเลิกช้ากว่าโรงเรียนปกติ ซึ่งล่าสุดนางเอกสาวนุ่นวรนุชได้โพสต์รูปเข้าสวนมะม่วงที่บ้านเกิด ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าว้าวทั้งเจ้าของสวนและมะม่วงที่ออกลูกดก แถมลูกยังโตน่ากินมากๆ โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า สวนเราเอง